วุฒิสภาสหรัฐเห็นชอบร่างกฎหมายคว่ำบาตรจีน ตอบโต้ออกกฎหมายความมั่นคงใหม่คุมฮ่องกง รอยเตอร์ เอ เอฟ พี วุฒิสมาชิกสหรัฐในวันพฤหัสบดี ยี่สิบห้า มิถุนายน ผ่านร่างกฎหมายซึ่งจะบังคับคว่ำบาตรบุคคลหรือบริษัทใดก็ตามที่สนับสนุนความพยายามของจีน ในการจำกัดอำนาจปกครองตนเองของฮ่องกง ความเคลื่อนไหวซึ่งเป็นการตอบโต้กลับกรณีที่ปักกิ่ง ออกกฎหมายความมั่นคงใหม่บังคับใช้กับฮ่องกง มาตรการดังกล่าวยังรวมไปถึงการคว่ำบาตรระดับรอง หรือ Secondary Sanction กับสถาบันการเงินใดก็ตามที่ทำธุรกรรมร่วมกับบุคคล บริษัท หรือองค์กรใดก็ตามที่ให้การสนับสนุนความพยายามของจีน ในการปราบปรามอำนาจปกครองตนเองของฮ่องกง เพื่อเปิดทางให้ตัดขาดพวกเขาจากสถาบันการเงินของอเมริกาและจำกัดการเข้าถึงการทำธุรกรรมในรูปแบบดอลลาร์สหรัฐ ร่างกฎหมายปกครองตนเองของฮ่องกง ผ่านความเห็นชอบจากวุฒิสภาอย่างเป็นเอกฉันท์ อย่างไรก็ตามเพื่อบังคับใช้เป็นกฎหมาย มันยังจำเป็นต้องผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรและลงนามโดยประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์เสียก่อน กระนั้นคาดหมายร่างกฎหมายฉบับนี้น่าจะผ่านความเห็นชอบจากสภาผู้แทนราษฎรที่นำโดยพรรคเดโมแครตอย่างง่ายดาย เนื่องจากสภาแห่งนี้ย้ำมาตลอดว่าจีนต้องรับผิดชอบในประเด็นด้านสิทธิมนุษยชนคริสแวนโฮเลนซึ่งเป็นวุฒิสมาชิกจากเดโมแครตบอกว่าการผ่านร่างกฎหมายของวุฒิสภาเป็นการส่งสารอย่างชัดเจนถึงปักกิ่งว่าจะต้องเจอกับผลสนองหากว่าเขาดำเนินการต่างๆเพื่อบ่อนทำลายอำนาจปกครองตนเองของฮ่องกง ร่างกฎหมายนี้เกือบผ่านความเห็นชอบตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว แต่ถูกบล็อกโดยวุฒิสมาชิกเควิน คราเมอร์จากรีพับลิกันตามคำร้องขอของรัฐบาลประธานาธิบดีโดนัลด์ ทรัมป์ ที่ร้องขอชะลอในนาทีสุดท้ายเพื่อความถูกต้องทางเทคนิค ความล่าช้าเน้นย้ำให้เห็นว่าความพยายามใดๆที่จะตอบโต้ปักกิ่ง ต้องเจอกับความยุ่งยากซับซ้อนมากแค่ไหน เนื่องจากรัฐบาลของทรัมป์เสาะแสวงหาข้อตกลงการค้ากับจีน แต่ในขณะเดียวกันสองชาติมหาอำนาจได้เปิดศึกทะเลาะเบาะแว้งแย่งชิงอิทธิพลกันในระดับนานาชาติ และมีเหตุกระทบกระทั่งกันในประเด็นสิทธิมนุษยชน ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกับจีนแต่ระดับต่ำสุดในรอบหลายปี นับตั้งแต่ไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ โควิด สิบเก้า ซึ่งอุบัติขึ้นในจีนได้ระบาดอย่างหนักหน่วงในสหรัฐ ทั้งนี้ความเคลื่อนไหวของจีนในการออกกฎหมายความมั่นคงฉบับใหม่บังคับใช้กับฮ่องกง ในเบื้องต้นกระตุ้นให้ทรัมป์เริ่มกระบวนการถอดสถานะพิเศษทางการค้าที่มอบแด่ฮ่องกง ซึ่งอาจทำให้ฮ่องกงต้องสูญเสียสถานะศูนย์กลางการค้าและการเงินระดับโลกไปในที่สุด